สวัสดีครับ ผมต้นฮักกกอกนะครับ วันนี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับ ว่าใครมาทำอะไรเอ่ยนะครับ นี่นะครับ นะครับ เขามาทำอะไรกันเอ่ยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็มีพี่สวัสดีนะครับ พี่มาทำอะไรครับเนี่ย
ไอ้ขับรถเล่นครับ
มาเล่นมาครับผม นี่นะครับ นี่
BMW
นี่นะครับ สวัสดีครับ
รุ่นอะไร
นี่ BMW นะครับ
คันนี้ล่ะไอ้คันนี้ประมาณเท่าไหร่เนี่ยคันนี้
900 400,000 400,000
โอ้
คุณครับ คุณครับ รถเก๋งคุณซื้อมาเท่าไหร่ครับ
30,000
30,000
30,000โอ้ย
โอ้โหนะ
ซื้อรถเก๋งผมประมาณ
7 คันนะ
นี่นะครับ
12สินายโพธิ
คาวานะครับ นี่นะครับคันละ400,000นะครับ นี่นะครับ
แลกรถเก๋งผมได้ประมาณสัก
30 คัน
20-30 คัน
โอ้ยไว้ขี่เล่นครับผมพ่อพี่น้อง
นี่นะครับ
สวัสดีคุณอะไรเนาะเมื่อกี้นะคุณบุรพาสตอรี่สวัสดีนะครับ
นี่นะครับ
พี่หน่อยบอกว่าที่ญี่ปุ่นไม่ร้อนค่ะไปเสือลมพัดเย็นสบายครับวันนี้โอ้โหที่นี่ร้อนมากครับคุณกัญญาเสือเต็มเต้นทุกเรื่อง
เมื่อเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับต้นฮักกกอกด้วยนะครับ นะครับ นี่นะครับ นะครับ นี่นะครับ แก๊งบิ๊กไบค์นะครับ นี่นะครับ ก็ขับรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์มาแล้วก็มาจอดแวะพักแถวนี้นะครับ แถวหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะครับ
ตัวใหม่บ่เนี่ย CB 650R
นี่นะครับ
ตัวขออนุญาตถ่ายน้ำในเด้อไอเด้อ
ครับผมนี่นะครับโอ้
รถเท่ๆเพิ่นเสียงบุ้มบัมบุ้มบัมอยู่
นี่นะครับ แก๊งยูทูบเบอร์นะครับ ในขณะนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็เมื่อขับรถไปแล้วก็แวะมานะครับ มาพักผ่อนแถวนี้นะครับ โอ้นะครับ นี่นะครับ
คือว่าอยู่พี่ โอ้รถสวยจัง
นี่นะครับแก๊ง แก๊งบิ๊กไบค์นะครับก็ได้มา จอดแวะพักแถว หมู่บ้านยูทูบเบอร์ของเราในขณะนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับ
โอ้ยมันก็ว่าได้แล้ว มันปานนั้นจะไปที่ย่างเหรอ โอ้ยมันแล่นไว้
ครับแล้วก็คลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับ ลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่าน FC ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับสวัสดีครับ